สวัสดีครับวันนี้มาพบกับแซฟอีกแล้วครับมีเมนูนำเสนอ เมนูลื่นซะด้วยจับยากวันนี้มีปลาไหลวันนี้แซฟจะทำผัดเผ็ดปลาไหลกินนะครับวันนี้นี่ก็ได้อยู่นี่อยู่ไซต์งาน เราทำโกดังกันนะครับวันนี้ก็ทำอยู่หน้าไซต์งานนี่แหละ นะไปเดี๋ยวไปชมกันครับ นี่นะครับโอ้โหปลาไหลเรา หลายตัวเลยทำมาแล้ว อันนี้ก็พวกเครื่องนะครับ นี่อันนี้เราก็อยู่หน้า ไซต์งานของเรา ทำโกดังไอ้วัสดุก่อสร้างนะครับ
ไม่พี่ชายเจ้าของบ้าน
นี่พริกแกงตำสดๆเลย
เจ้าของบ้านชื่อวุฒิ
นี่ อันนี้ผู้ช่วยครับ <laughs> นี่ฮะทุกคนก็ยังทำงานกันอยู่ฮะเราก็ทำกับข้าวล่อนะครับให้รีบทำงานเสร็จเร็วๆนะ <laughs> มาหั่นปลาไหลก่อนเลย
คลิปมันได้บ่
โอ้ย อยากเมนูนี้
อัดคลิปได้บ่
อ้าวปลาไหลทำไมไม่มีหัว
อ้าวทำไมปลาไหลไม่มีหัว
ก็สิซ้ำลงสีเขานะแม่นบ่
ดีนะไม่มีหูด้วย
เออซ้ำลงสีหน่อยสองหินแม่นบ่
โอ้โห
เอาบ่ได้ใช้
เข็นน่ะ
ปลาไหลปลาไหล
เข็น250,000เข็นหมดเลยพื้น
หั่นอย่างนี้ง่ายกว่า
แม่น
มาดูตอนผัดกันนะครับ ไปลุย ผมจะทำไม่เหมือนใครนะผมจะเล่นน้ำมันก่อนนะให้กระทะมันร้อนครับเวลาลงปลาแล้วมันจะไม่ติดกระทะ นี่เลยวิธีทำเนี่ยเอาให้ร้อนๆไฟขึ้นเหมือนทำผักบุ้งไฟแดงอะครับ ร้อนแล้วนะ เอาพริกแกงลงก่อนครับหอมมาก ไปอีก เห็นไหม ทั้งหอมทั้งฉุน
มาดูจ้า มากินเลย มากินอันนี้นะจ้าโอ้แซ่บแซ่บมาดิ เห็นมึงแบบคลิปมึงเขา
โอ้ยไม่ต้อง
กูเห็นแล้วอะไรไม่รู้มึงแบบสากกระเบืออะไรมึง มาตอนนั้นแต่ว่าเห็ดคลิปนี้หาร้านมาเบิ้ง
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปกินกันนะครับ
ยอดวิวมันเบิ้งเป็นล้าน
มานะครับทุกคนผัดปลาไหลเพิ่งทำเสร็จนะครับ
มาได้จ้ากินข้าวน้ำกันจ้า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อร่อยครับโอมามิ
อร่อยมากครับสูตรมั่วๆอร่อยเฉย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ